เรื่องเธอกับฉันอย่าให้ใครรู้ ไม่ใช่ความรัก
พี่โอเข้าร้านหรือยังจ๊ะ
สักพักน่าจะมาถึงเลยครับ
พี่โอเนี่ยแกเป็นผู้จัดการส่วนตัวของวายุค่ะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของร้านนี้ด้วยเป็นไงคะคุณพลอยชอบบรรยากาศร้านนี้ไหมคะโอเคไหม
เห็นที่นี่แล้วพลอยคิดถึงนิวยอร์กค่ะ โอเคนะคะ
วายุเนี่ยเขาเป็นคนคิดทั้งคอนเซปต์นะคะแล้วก็ทั้ง decoration ด้วยค่ะส่วนพี่โอเนี่ยเขาก็ช่วยนิดหน่อยค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
Thank you. ดื่มอะไรดีครับพลอย
อะไรดีล่ะนี่ยังคิดไม่ออกเลยค่ะพี่มาอยากดื่มอะไรคะ
ผม
อย่าไปถามตาคนนี้เลยค่ะเสียเวลาเปล่านางเนี่ยมัวแต่อ้ำอึ้งคงกลัวว่าพี่กุลเนี่ยจะร่วงออกมาจากปากดูสิคะเขินจนหน้าแดงก่ำไปหมดละ พี่ว่าไวน์ดีไหมคะเฮ้ย แชมเปญดีกว่าเป็นการฉลองงานวันนี้ด้วยแล้วก็เป็นการฉลองการเริ่มต้นมิตรภาพของเราด้วยดีไหมคะคุณพลอย ดีไหมจ๊ะพี่มาน
โอเคจ้ะ
แชมเปญนะจ๊ะอย่างที่ฉันเคยสั่งจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับคุณนรี
ทีนี้ก็อาหารค่ะคุณพลอยชอบทานอาหารแบบไหนคะอาหารที่นี่นะคะอร่อยทุกอย่างค่ะเน้นเลยค่ะว่าอร่อยทุกอย่างถ้าเกิดว่าคุณพลอยเนี่ยชอบอาหารแบบฟิวชั่นแล้วก็แม้แต่ข้าวไข่เจียวเนี่ยยังเป็น special menu ของที่นี่เลยนะคะ แต่ว่าอย่าสั่งเลยค่ะเพราะว่ามัน plain เกินไปสำหรับคืนพิเศษแบบนี้
พลอยว่า ให้พี่มาแนะนำดีกว่าค่ะ
ถ้าจะให้ผมสั่งนะครับ ผมก็คงจะสั่ง ข้าวไข่เจียวแหละฮะ <laughs> อร่อยมากเลยนะครับเป็นข้าวไข่เจียวที่พิเศษกว่าที่ไหนในโลกนี้เลยครับ อยากลองชิมไหมพลอย
นี่จะบ้าเหรอเธอคืนพิเศษแบบนี้มาสั่งข้าวไข่เจียวเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวพี่ arrange ให้เองดีไหมคะ
ดีค่ะ
เธอจ๋าฉันขอ special set menu นะบอกเชฟว่าฉันมีแขกพิเศษจ้ะ
ครับคุณนรี
เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวค่ะคืนรอตาพิมานเนี่ยรับรองคุณพลอยหิวตายแน่พี่เองก็ท้องร้องแล้วค่ะ
แปลกจังเลยนะคะที่ พี่พิมานยังเป็นโสดจนถึงวันนี้
แปลกยังไงล่ะครับ
ฮัลโหล นึกว่าใครที่ไหนที่แท้นารีกับพี่มานี่เอง โอ้ยตายแล้วมีเรื่องจะเมาให้ฟังนะจ๊ะ วันนี้นะ พี่ติดอยู่บนทางด่วนนะ3 ชั่วโมง ขอย้ำนะว่า 3 ชั่วโมง เหมือนนั่งเครื่องบินกรุงเทพไปกับสิงคโปร์เลยค่ะ อุ้ยตาย คุณพลอยนภาอุตส่าห์ให้เกียรติมาเยือน The Artist Studio ของเรานะคะ